ณีเยาวชนกระทำความผิด ซึ่งกำลังอยู่ในกระแส ว่าต้องแก้กฎหมายให้เด็ก 14 15 16 เนี่ย รับโทษเท่าผู้ใหญ่ ไม่ใช่ทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษ นะเราจะมาชำแหละกฎหมายอย่างละเอียด และท่านก็ไปวิเคราะห์กันว่าสมควรจะต้องแก้กฎหมายหรือไม่ นะครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับเราต้องรู้กฎหมายก่อนว่าไอ้โทษ ตามกฎหมายอาญาเนี่ย มันมีอยู่5สถาน ต้องรู้โทษก่อน หนักสุดเลยก็ประหาร รองลงมาก็จำคุกนะ ลำดับ3คือกักขัง ลำดับ4คือปรับ เป็นเงิน ไม่มีตังจ่ายก็ติดคุกแทนเขาปรับไปนะแล้วลำดับสุดท้ายคือริบทรัพย์สิน เพราะไอ้โทษทางอาญาเนี่ยมีอยู่แค่5อย่างนี้เท่านั้น นะครับ คราวนี้มันระบุเอาไว้ที่มาตรา18ประมวลกฎหมายอาญานะในกรณี โทษนะ ถ้าไอ้คนที่ทำกระทำความผิดเนี่ย อายุต่ำกว่า18อายุต่ำกว่า18เนี่ย แล้วถ้าไอ้ความผิดที่มันทำเนี่ยนะครับมีโทษประหาร นะมีโทษเช่นฆ่าคนตายมีโทษประหารหรือมีโทษจำคุกตลอดชีวิต ประมวลกฎหมายยามาตรา18นะครับ วรรค3บอกว่า วรรค2บอกว่าไอ้โทษประหารกับโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย จะนำมาใช้กับเด็กที่อายุไม่ถึง18ไม่ได้ จะประหารไอ้คนที่กระทำความผิดอายุไม่ถึง18ไม่ได้ จะพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต กับเยาวชนที่อายุไม่ถึง18ไม่ได้ อันนี้อยู่ในมาตรา18วงวรรค2ของประมวลกฎหมายอาญา นอกจากจะจำคุกตลอดชีวิตไม่ได้ประหารไม่ได้แล้วยังแล้วจะทำยังไง แล้วจะทำยังไงล่ะมันเมื่อมันฆ่าคนตายโทษมันคือประหาร หรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา18วรรค3ก็บอกว่า ถ้าไอ้ต่ำกว่า18หรือไม่ถึง18เนี่ยนะแล้วมันมีทำผิดลงโทษประหารระวางโทษประหารหรือจำคุกตลอดชีวิตนั้น ให้ ถือว่าโทษดังกล่าวเปลี่ยนเป็นจำคุก50ปี เพราะนั้นณเวลานี้เนี่ย ไอ้พวกอายุไม่ถึง18เนี่ยฆ่าคนตายเนี่ย โดยไตร่ตรองตามหลักก็ประหารสถานเดียว แต่ตอนนี้ ถ้าอายุมันต่ำกว่า18ต้องจำคุก50ปีเต็มที่ ติดคุกสูงสุด50ปีไปประหารไม่ได้ และถ้ามันมีอัตราโทษจำคุกตลอดชีวิตเช่นฆ่าคนตายเนี่ย แต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนเหตุการณ์เนี่ย288เนี่ย ฆ่าคนตายมันก็จำคุกตลอดชีวิตด้วยนะ แล้วมันอายุไม่ถึงที่8ก็จะพิพากษาว่าจำคุกตลอดชีวิตไม่ได้เพราะมาตราที่8ก็ห้ามไว้ ต้องเหลือแค่จำคุก50ปี นี่คือหลัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแก้กฎหมาย ว่าถ้าไอ้คนที่อายุไม่ถึงที่8กระทำความผิดโทษประหารก็ต้องยกเลิกมาตราที่8วรรค2วรรค3นี้เสีย กฎหมายไม่ต้องไปแก้ละเพราะมันลงโทษประหารอยู่แล้ว ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้วนะ อัตราโทษอ่ะ แต่ถ้าจะบอกไปนี้ไม่รู้ละเองไม่ถึงที่8อายุเท่าไหร่ก็ช่างเหอะ ประหารได้ จำคุกตลอดชีวิตได้ ก็แค่ยกเลิกไม่ต้องไปแก้ ไม่ต้องไปบัญญัติกฎหมายใหม่ ยกเลิกมาตราที่8วรรค2วรรค3เสียจบ ก็ประกาศเลยยกเลิกมาตรา18วรรค2วรรค3เพราะนั้นต่อไปนี้ใครอายุไม่ถึงที่8กระทำความผิดไปฆ่าคนตายก็ประหารได้ หรือจำคุกตลอดชีวิตได้นี่เบื้องต้นเลย ซึ่งไม่เกี่ยวกับกฎหมายเด็กแต่อย่างใด เพราะนั้นเวลาดูกฎหมายเนี่ยต้องเห็นโครงสร้างของกฎหมายทุกเรื่อง ต้องรู้ประมวลกฎหมายยาเรื่องเด็กเนี่ยนะไอ้พวกเด็กอายุไม่ถึงที่8เนี่ยมันจะมีเรื่องประมวลกฎหมายยาด้วย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย มีเรื่องประมวลกฎหมายแพ่งด้วย นะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กอีก มีวิธีพิจารณาความผิดอุ้ยแต่เสียงแหบ <coughs> อันนี้เสียงหายจริงนะ อันนี้ไม่ได้แกล้งเสียงหายเสียงหายจริงๆ <laughs> ตะเบงมากไปหน่อย
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป
อุ้ย
ไปคิดถึง
ได้แล้ว
เขาไอ้ก็ไม่อยากจะเหงาว่าไปถึงเธอผ่านได้
ประเด็นไปไหนแล้ววะ
แล้วก็
เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง
วนเวียนไป
เสียงหายจริงๆนะนี่ไม่ได้แกล้ง
หาฉันเหมือนแต่กันนอก
อันนี้เสียงหายจริงๆเพคะอันนี้หนูไม่ได้แกล้งนะทุกคนไม่ได้แกล้งเสียงหายจะลงไลน์นี่คนเยอะแล้วนะ100 กว่าคนแล้ว อันนี้หนูไม่ได้แกล้งเสียงหายนะเป็นจริงๆวันนี้ใช้เสียงเยอะนะวันนี้ก็ ไปศาลมานะ วันนี้ยุ่งทั้งวัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ อันนี้เขาไม่ได้แกล้งเสียงหายนะ <laughs> คนเป็น FC อาจารย์เนี่ยรู้ทัน ถ้าอาจารย์บอกเสียงหายเนี่ยอาจารย์จะหาเรื่องลงไลฟ์เพราะคนน้อยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คนเยอะ แต่หาจริงๆ <laughs> ต่อ เพราะนั้นเอาไปคุย ต่อกันได้ คุณจะได้มีกึ๋น นะจะพูดเรื่องเด็กเนี่ยนะอายุไม่ถึงที่8นะอันนี้รวมเลยนะ รวมเลย ไม่รู้ละใครก็ตามอายุไม่ถึงที่8เนี่ยประมวลกฎหมายยามาตราที่8มันบอกไว้ ถึงจะฆ่าคนตายยังไงก็ประหารไม่ได้ ถึงจะฆ่าคนตายไม่ใช่เหตุจากการจะจำคุกตลอดชีวิตก็ไม่ได้เหลือ50 ปีเท่านั้นเต็มที่ พิกัดเต็มที่คือจำคุกมันได้แค่50 ปีถ้าอายุต่ำกว่า18ถ้าอยากประหารมันนักหนาอายุ18เนี่ยต่ำกว่า18เนี่ยมันฆ่าคนตายมันต้องตายตกไปตามกาลให้เหมือนผู้ใหญ่ก็ยกเลิก มาตรา18วรรค2วรรค3เอาไปพูดกัน แต่ยกเลิกไหมท่านเศรษฐานายกรัฐมนตรี